สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ ซึ่งตรงกับวันที่ 21 กันยายนนะครับ ตอนนี้ผม อยู่ที่คลินิก IVF เชียงใหม่นะครับ แล้วก็วันนี้ หมอนัดนะครับที่จะ ย้ายตัวอ่อนนะครับ หรือว่าย้ายลูกนะครับ วันนี้ดีใจมากครับผม ก็ เราทำ2คนนะครับ เราก็จะเอาลูกใส่ตัวอ่อนนะครับ หรือว่าลูกใส่เข้าไปสองตัวนะครับ วันนี้ พอตอนนี้ แฟนผมเข้าไปในห้อง เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ลุ้นกันนะครับว่า จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็ลุ้นกันนะครับว่า จะติดหรือไม่ติดนะครับ แต่ผมเชื่อว่าติดนะครับ ขอบคุณทุกคนครับที่เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ